เห็นเขารวยให้ดูตอนที่เขาหา ไม่ใช่อิจฉาตอนที่เขามี เห็นเขามีตังค์ไม่ใช่คอยคิดที่จะขอยืมเขา พอเขาไม่ให้ก็บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี ทุกคนเชื่อไหมคะว่า คนที่สร้างตัวมาด้วยตัวเอง คนที่หาเงินมาด้วยตัวเอง คนเหล่านี้เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน เขาเป็นคนที่มุ่งมั่น เขาเป็นคนที่อดทนและเขาก็เป็นคนที่อดออม
เยอะมาก
เขาเป็นคนที่เสียสละเวลาแห่งความสุข เพื่อเอาไปสร้างอนาคต เขาเสียสละเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุข เพื่อเอามาสร้างอนาคตให้กับครอบครัวที่แข็งแรง คุณเห็นไหมคะว่า คนที่เขามีหรือคนที่เขาได้ คนเหล่านั้นทำไม่หยุดไม่หยุดทำ คนเหล่านั้นทำทั้งๆที่ไม่พร้อม คนเหล่านั้นทำทั้งๆที่วันนั้นยังไม่ได้อะไรเลย และคนเหล่านั้นทำทั้งๆที่โดนดูถูก เชื่อไหมคะ กว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ เขาเคยอยู่ในจุดที่ทำแล้วไม่ได้อะไรเลยมาก่อน แต่พอวันที่เขามี มันก็เป็นวันที่เขาคู่ควรที่จะได้รับ ดังนั้นถ้าเราเห็นตอนที่เขามีให้เรายินดีแล้วก็ชื่นชมกับเขา